สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้พาทุกๆคนกลับมาสู่เกม Doors and Rooms Escape King นะครับ ไม่มั่นใจว่าจะทำเสียงให้มันดูแบบหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวทำไมนะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราอยากจะนำเสนอทุกคนว่าเราจะมาสู่เกม Doors and Room Escape King อีกรอบนะครับผมจะทำเสียงให้หลอนทำไมเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เข้าใจมันมีอะไรน่าหลอนกันแน่เนี่ยโอเคนะครับสำหรับเกมนี้นะวันนี้เราจะพาทุกคนมาสู่ chapter ที่2นะครับ chapter แรกเล่นไม่จบเกลียดเลยแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรเราไป chapter ที่2เลยเอาไปไม่ได้ไปไงอ่ะนี่เลื่อนสิเลื่อนสิโอเคเราไป chapter ที่2กันเลยดีกว่าครับเผื่อว่าเราจะได้ไปดูพร้อมๆกันว่า chapter ที่2ที่มีชื่อว่า Secret Door เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจมากกว่า chapter ที่1บ้างนะครับหรือว่ามีอะไรน่าสนใจที่แตกต่างจาก chapter ที่1บ้างนะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีดาวเพิ่มมาเป็น2ดาวนะแสดงว่ามันน่าจะยากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้สิยังไงถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยไปลุย chapter ที่2กับห้อง2-1 1 1 1 1 1 อะไรครับนี่ stage 2-1นะครับเข้ามาแล้วครับตอนนี้มาถึงเราก็งงเป็นไก่ตาแตกเอาเลยครับกดอะไรได้โอเคเข้าใจละมันน่าจะกดให้จนได้คำว่า open น่ะบอกเลยถ้ามันมี en มีตัว p แล้วไปยังไงต่อดีอ๋อโอเคมันสลับกันอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าเราต้องอาศัยความจำหรือไม่ก็อาศัยความฟลุกมีอยู่2อย่างนะครับ en อันนี้มันเปิด2อันหน้าป่ะไม่ใช่อันไหนเปิด2อันหน้าวะอันนี้ปิด2อันหลังอันนี้เปิด3อันอันนี้เปิด2อันอันนี้เปิด3อันหลังเปิด3อันปิด2ปิดทำไมปิด2อันหลังไม่ปิดเดอ่ะปิด2อันหลังก่อนโอเคเข้าใจละอันหน้ามันเปิด3อัน PEN let's go โอ้สุดยอด easy stage clear นะครับผมพร้อมแล้วที่จะไป stage ถัดไปนะครับกด next เลยครับได้เวลาเข้าสู่ stage ถัดไปแล้วนะครับเฮ้ยอันนี้มันมีความแตกต่างกับ chapter แรกอะก็คือห้องมันเปลี่ยนตั้งแต่เลเวลที่2เลยครับผมเริ่มน่าสนใจมาแล้วเอาง่ายๆเลยตอนนี้ถามหากุญแจแหละแต่ว่ากุญแจอยู่ไหนนะก็แน่นอนครับห้องที่มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ก้อนหินอย่างเงี้ยมันก็อยู่ใต้ก้อนหินสักก้อนหนึ่ง <laughs> จะมีอะไรอีกเล่าโอเคครับ use object แล้วเราก็ไขแล้วก็ let's go โอเค stage clear ไปดิไม่ยอมไปอีกปะโถประตูเปิดแล้วยังจะนิ่งอย่าปัดอย่าปักเหนียวโอเคครับมาต่อกันที่ด่านถัดไปเลยนะครับผมด่านที่เขียนว่าเขียนคืออะไรวะด่านที่เขียนว่าโอ้ยยังจะเขียนอีกด่านที่เขียนมาข้างบนว่า close นะครับผมด้านซ้ายมีปฏิทินด้านขวาไม่มีอะไรเอาจริง chapter เนี้ยมันหมุนซ้ายขวาไม่ได้นะมันหมุนได้ขึ้นลงได้เนี่ยอันนี้คือผมหมุนสุดแล้วนะทีนี้ความสัมพันธ์กันระหว่างคำว่า close กับปฏิทินด้านซ้ายกับตัวแถบสีตรงกลางประตูมีอะไรสัมพันธ์กันอยู่เดี๋ยวเรามาลองจิ้มก่อนครับทุกอย่างต้องเกิดจากการทดลองให้ทำอะไรเนี่ยในดูแผนปฏิทินอ่าฮะกดปฏิทินดูได้นะผมตอนนี้ในวันอาทิตย์หรือเปล่าจะเป็นสีแดงแล้วก็วันเสาร์จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็วันที่วงกลมไว้วันที่19นะครับเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์สีแดงใช่สีแดงพร้อมกับตัวเลขสีขาวนะครับผมแล้วไงอ่ะขอบคุณมากแค่นี้ช่วยอะไรได้วะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะข้างบนมีอะไรเก็บได้ปะเก็บไม่ได้นะครับมีแค่ปฏิทินอย่างเดียวที่จิ้มได้เลข 19 กับสิ่งที่วงไว้มีความสัมพันธ์อะไรกัน หรือว่าเราต้องไว้ที่เลข 9 เท่านั้นนะในปฏิทินเขาถึง mark ที่เลข 19 นะครับก็คือวันที่ 9 ฟ้าวันที่ 19 สีแดง และสุดท้ายคือสีดำวันที่ 9 เกี่ยวเพราะวะจะบ้าหรือมันจะเกี่ยวได้ยังไงอะไรเนี่ยเริ่มยากแต่ด่านที่ 2อ๋อเข้าใจแล้วครับเป้าหมายคือให้กดสีแดง 19 ครั้งปะโถเอ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
89 โอ้โห คิดได้ยังไงเนี่ยให้ตายเด้อโอเคไปเรียบร้อยครับ Set clear let's go โอเคครับไปมาอะไรเนี่ยมี slot machine อยู่ตรงหน้าแล้วผมแต่คุณจะโชคดีหรือไม่อะไรประมาณนี้ทีนี้คืออะไรกดจนกว่ามันจะได้แจ็คพอตอ่ะให้ตายเถอะใครจะกดได้ไม่มีทางได้ออกอ่ะด่านเนี้ย อะไรวะอย่าบอกนะว่าเป็นอย่างที่คิดคือไงไม่มีข้างบนไม่มีอะไรข้างล่างไม่มีอะไรกดใหม่ กุญแจดิ เออ ฮะ ที่เงียบไปแป๊บหนึ่งนี่คืองงครับสรุปเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ สุดยอดไปเลย <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเราเปิดประตูได้แล้วนะครับ stage clear นะครับผม ไปสู่เรื่องถัดไปอะไรวะมีอะไรฮาๆเอ๊ะยังไงสิมาอ้าวแต่กี้เราอยู่ในคาสิโนตอนนี้เรามาอยู่ในคลังทองของคาสิโนเหรอเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันมีชุดตัวเลขอยู่4ตัวพร้อมกับรูปสิงโตคำรามแน่นอนเราน่าจะต้องหาตัวเลขนะก่อนอื่นเนี่ยวิธีที่ทำได้ที่ดีสุดก็คือมั่ว จิ้มไปก่อนจิ้มจิ้มจีดีดิมจิ้มจิ้มจีดิมจิ้มจิ้มเหมือนไม่มีอะไรจิ้มได้เลยอ่ะไม่มี object อะไรเก็บได้เลยเหรอ เอาจริงดิพูดเป็นเล่น ลองจิ้มตัวเลขดิโอ้ชุดตัวเลขก็เป็นแค่มีถึงเท่าไหร่ถึง9อ่ะโอ้ให้ตายเราต้องดูจากอะไรบ้างก่อนนะครับตอนนี้เท่าที่เราจะทราบได้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยคือเสาแบนนะครับเสาเป็นสองมิติไม่เกี่ยว อะไรกับตัวเลขเลยให้ตาย มีชุดตัวเลขตรงนี้ปะมองไม่เห็นนะหรือยังไงมีตัวเลขบอกตรงไหนไหม เอ๊สิงโตมันดูหน้าตาประหลาดประหลาดนะครับตอนนี้มีเล็บเท้าละ3เล็บจริงๆสิงโตไม่ควรมีเล็บเท้าละ3เล็บนะไหนเราลองเป็น3 3 3ซิอาจจะลังบอกว่า4ขาขาละ3นิ้วไม่ออก แต่ตรงหางมันม้วนๆอ่ะมันเป็นแบบเลข0นะใช่ปะเกี่ยวอะไรปะเรา concentrate ผิดที่หรือเปล่านะ ลองดู0 0 3 3 0 0นะครับ53310จะเป็นโนเกียครับ ติดตลกเลยไม่ใช่ปัดโธ่เอ้ยอะไรกันวันนี้ หรือว่าห้องนี้เป็นห้องที่มีทองนะครับผมทีนี้คำว่าทองเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยคือ gold มี4ตัวพอดีเฮ้ยหรือว่าจะเป็นหลักตัวอักษรหรือเปล่าลองดูครับไม่เสียหาย
A B C D E F
G นี่เราต้องท่องอย่างนี้ไม่เราท่องไม่ได้บอกเลย 7 H I J K
L M N O
O คือ15นะครับเป็นเลข5เลข2นะตัว L D เลข4 7 5 2 4ไม่ใช่โถเอ้ยทำเท่อยู่ตั้งนาน lion นะหรือว่าจะต้องเป็นคำว่า lion นะครับ lion lion สะกดคือ L I O N N14 นะครับอ้าว2954มันก็ต้องเป็น lion แล้วดิไม่ได้ก่อน King เหรอ Lion King ด้วยหรือว่าเป็นปีเปิดตัวของการ์ตูนเรื่อง Lion King ให้ตายเถอะจะบ้าเหรอใครจะไปรู้ขนาดนั้น King King K I N G อ่ะลองมาลองอีกคำหนึ่งครับคำว่า King
2,000 years later.
แต่ทว่ามันก็ยังไม่เปิดนะครับผม
Lion King Lion King Lion King Go Lion King Go Go Lion Go Lion King Go King Lion อะไรวะ
ดูท่าจะยากไปเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิด hint ก่อนนะครับ ต้องดูโฆษณามาครับมาเราดูโฆษณาเพื่อแลกกับ hint มาเรียบร้อยครับทีนี้เราต้องเก็บเหรียญนะครับแล้วเราก็เอาเหรียญไปซื้อคำใบ้ในราคา3 บาทตุ้ยไหนดูซิ coin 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 ทุกคนครับทุกคนช่วยผมคิดหน่อยครับว่าคำว่า coin เนี่ยที่แปลว่าเหรียญเนี่ยมันจะมาใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ครับยังบ่เข้าใจยังจังงงอยู่เลยคือไงนับเหรียญว่ามีกี่เหรียญแล้วมาใส่เป็นรหัสตัวเลขบ้าบอให้ตายเหอะ coin หยิบไม่ได้ไม่มี coin ไหนหยิบได้เลยอะไรวะ เกี่ยวอะไรกับ coin ครับทุกคนช่วยผมด้วยอะไรวะ อะไรวะข้างบนนี่มี coin มีแต่ coin ข้างล่าง coin ใช่ครับ coin เราคอยที่เปิดประตูอยู่เราเปิดไม่ได้ที เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวนะ เราเก็บ object ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ้า ไม่เข้าใจ <laughs> เก็บขึ้นมาตอนไหนเนี่ยงง โอเคครับสรุปว่าเราเปิดในกระเป๋าปุ๊บเราจะเจอ object เหรียญที่เราเก็บมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเข้าใจแหละดูท่าเสือนะเสือน่าจะท่าไม่เหมือนกันจะตกลงในเสือสิงโตนี่มันจะมีสิงโตตัวหนึ่งนะ มันจะต้องหาสิงโตตัวที่หน้าตาเหมือนกันน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะ
โอเค ตัวนี้นะสิงโตใส่รองเท้าไม่ใช่ไม่เหมือนที่ประตู อันนี้เป็นสิงโตมีมงกุฎเหมือนกัน อันนี้ใกล้เคียง อันนี้ใกล้เคียง อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า อันนี้เป็นสิงโตที่มีมงกุฎเหมือนกันอ้าวแต่ใส่รองเท้าไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นสิงโตอ่ะแต่เอามือเข้าปากเข้าปากไม่ลูกสกปรกเอ๊ะอันนี้เหมือนกันนะเอามือเข้าปาก
เอาเพราะฉะนั้นก็ต้องตกที่เหรียญนี้ดิหน้าตาเหมือนกันที่สุดกับสิงโตที่อยู่ที่ประตูนะครับก็คือ1953หรอถ้าบอกว่าใช่เนี่ยกรี๊ดเลยนะ
1 9 9 9 5 5 5
3ครับ3 2 3โถไอ้บ้า ให้นั่งนึกคำภาษาอังกฤษทำไมตั้งนานวะ เดี๋ยวโกเดี๋ยวคิงเดี๋ยวโอ้ยตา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 ยโอเคครับคือเป็นความผิดพลาดนะครับไม่รู้ว่าเก็บ object มาตั้งแต่เมื่อไหร่โอเคครับถ้ารู้แต่แรกนี่ผ่านไปแล้วเนี่ยโอ้ยไม่น่าเลยไปครับผม โอเคครับชัดเจนแล้วครับว่าเราน่าจะต้องจบมันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับกับ chapter นี้ในเกม Doors and Room นะครับผมตอนนี้ปวดหัวมากมายกว่าจะหาทางออกได้สุดท้ายต้องเปิดเฉลยคืออะไรวะโอเคได้ครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะไม่ยากเกินไปสำหรับทุกๆคนนะครับอาจจะเป็นแค่กับผมคนเดียวก็ได้ ไม่ไหวไม่ไหวแล้วโอเคนะครับผมยังไงถ้าเกิดครั้งหน้ามีโอกาสเนี่ยผมอาจจะนำ chapter ถัดไปมาเล่นให้ทุกๆคนดูและไงมาช่วยหาคำตอบไปพร้อมกันด้วยนะครับผมอยู่คนเดียวไม่น่ารอดครับตอนนี้โอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย